สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ 154 นะคะ 154 แล้วนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะที่ @304bibew นะคะ มีตัวแอดนำหน้า 304bibew นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนันหรือสายด่วนนะคะ 0834374753 นะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR Code แคปหน้าจอแล้วสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ มาวันนี้ EP ที่ 154 นะคะ ราคาเริ่มต้นที่องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะนะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆท่านเก่านี่ลูกค้าเก่าจะเข้าใจนะ อ่ะ เริ่มจากนะคะหลวงปู่จันทร์เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะเหรียญหลวงปู่จันทร์ <coughs> ตามสภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะตามสภาพเลยนะคะนี่นะ นี่ค่ะ300 บาทนะคะไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆไม่มีบวกเพิ่ม300 บาทนะคะจัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ4 องค์ 1,000 นะคะพี่ๆหลวงปู่จันทร์นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเนื้อชินองค์ใหญ่นะคะองค์เท่าแบบว่า นิ้วน้องเลยนะประมาณนี้เลยนะคะนี่นะให้ดูกันเลยนะคะประมาณนี้นะ นี่ค่ะเป็นเนื้อชินนะคะเก่าๆเลยนะคะนี่นะ ขึ้นแบบว่าเขียวๆนะคะ300 บาทนะคะพี่ๆ300 บาทนี่นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นเนื้อดินค่ะเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นแผงตัด ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นพระอะไรนะเขาบอกว่าเป็นแผงตัด เนี่ยค่ะเป็นเนื้อดินแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดินนะ แบบเก่ามากอะเนี่ยเก่าเหมือนหินเลยอะนะ เนี่ยค่ะ300 บาทนะคะ <coughs> รายการต่อไปนะคะอันนี้ไม่มีเสียงกิ่งนะคะไม่มีเสียงกิ่ง <coughs> เป็นพระรูปหล่อค่ะพระรูปหล่อ นี่นะคะ นี่นะเป็นแบบนี้เลยนะคะได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะพี่ๆค่ะ300 บาทนะคะ300 บาทไม่มีบวกเพิ่มนะคะ รายการต่อไปนะคะอันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบ เป็นเนื้อดินนะคะเนื้อดินแบบนี้เลยลงรักเก่าๆนะร่อนๆเลยนะคะ ลงรักเก่าๆร่อนๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ <coughs> นี่นะคะ ลงรักเก่าๆร่อนๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ300 บาทนะคะ300 บาท นี่นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะ พี่ๆคะตามสภาพเลยนะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะ องค์นี้ พระขุนแผนกุบ้านกลางนะคะ เนื้อแบบว่า เนื้อหยาบๆหน่อยนะคะ องค์นี้เนื้อหยาบๆหน่อย นี่นะคะ รานะคะ ราเป็นลานะคะ รามีเม็ดแร่นะคะ เห็นไหม ชัดเจนเลยนะคะ เนื้อหา นี่ค่ะ300 บาทนะคะ300 บาท <coughs> รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเอมค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอมนะคะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่น เหรียญเก่าๆเลยนะคะ แบบนี้นะ <coughs> ปี 2507 นะคะ ปี 2507 เก่าๆแบบนี้เลย เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเนื้อชินค่ะ เนื้อชิน เก่าๆนะคะ เก่าๆ แบบว่ามันเก่าอะ สีขาวๆมันก็จะแบบล่อนออกเลยนะคะ มีการปิดทองให้เห็นด้วยนะ พอให้เห็นเลยนะคะ ความเก่านะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ300 บาท นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จ วันนี้น้องได้พระสมเด็จองค์เปลือยๆมาทั้งหมด5องค์นะคะ เดี๋ยวน้องให้ชมนะ สมเด็จได้มาทั้งหมด5องค์นะคะ นี่นะคะ5องค์นะ เริ่มจากพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จรายการที่1เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ แบบนี้เลย นะ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยแบบนี้เลยนะคะ มันๆนะคะ องค์นี้300 บาทนะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่2สมเด็จรายการที่2เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ เก่าๆครับค่าแบบด่างๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ300 บาทนะคะ สมเด็จรายการที่3นะคะ เป็นการลงรักนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆเลยนะคะ นี่นะเขาเรียกอะไรนะ สมเด็จฐานแซมมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลย300 บาทนะคะ สมเด็จรายการที่4ค่ะ อันนี้ฐานแซมนะคะ ขึ้นคาบสวยงามนะคะ ไม่ได้ลงรักนะคะ องค์นี้รายการที่4ไม่ได้ลงรัก สมเด็จรายการที่5นะคะ เป็นแบบนี้นะ อันนี้คือราดำนะคะ ราดำ ขึ้นคาบราดำนะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ พี่ๆค่ะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ ไม่ทราบ ว่าเป็นพระอะไรนะคะนี่นะ อันนี้เป็นเนื้อผงนะคะ แต่ไม่รู้ชื่อพระนะคะ พี่ๆค่ะ นี่เป็นพระเนื้อผงนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานน้องได้มา2องค์นะ แบบนี้นะคะ องค์เลี่ยมกับองค์ไม่ได้เลี่ยมนะคะ เริ่มจากองค์เลี่ยมก่อนนะ หลวงพ่อปานองค์เลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ300 บาทนะคะ ต่อไปหลวงพ่อปานรายการที่2นะคะ แบบนี้นะเก่าๆเนี่ยนะคะ มันจะแบบว่าคือเขอะเปื้อนๆหน่อยนะคะ แบบว่าหนูได้มาสภาพไหนก็ไปสภาพนั้นเลยนะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุด นี่ค่ะ สวยนะ แบบนี้เลยนะคะ ตามสภาพเลยนะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นปี เดี๋ยวนะคะ เขาเขียนว่า อุดมสม พรนะคะ อุดมสมพร ไม่ทราบปีนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นไม่ทราบปี เป็นสีทองทองแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีทองทองแบบนี้เลย นี่นะคะ ตัวเหรียญ 300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นเนื้อชินค่ะเนื้อชิน เลี่ยมกรอบพลาสติกมานะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะเนื้อชิน ชินราชใบเสมานะคะเนื้อชินสวยมากนะคะองค์พระด้านในสวยมาก กรอบมันจะเก่าหน่อยนะคะมันจะแบบเขอะๆอะนะ นี่นะคะมันจะเขอะๆหน่อยนะ นี่นะคะสวยมาก300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะอันนี้เป็นเนื้อชินไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไร แบบนี้เลยนะคะเก่าๆขึ้นค่าแบบนี้เลย300 บาทนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่ทวด เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ มีตัวทอนะคะมีตัวทอองค์นี้มีตัวทอนะคะ มันไม่ค่อยชัดเนาะ นี่นะคะนี่นะมีตัวทอนะคะเห็นไหมมีตัวทอนะคะแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือค่ะ แบบนี้เลย สวยๆนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นวัดพะเนียง เป็นวัดพะเนียงแตกนะคะจำไม่ได้ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกไม่ทราบปีนะคะเลี่ยมกรอบ ใส่กรอบพลาสติกกันน้ำมานะคะไม่ทราบปี300 บาทนะคะรายการต่อไปนะคะอันนี้เป็นหลวงพ่อ อะไรไม่ทราบนะรัดกระเช้า ไม่แน่ใจว่าตัวกระเช้าเป็นตัวกระเช้าเงินหรือว่าอะไรนะคะไม่แน่ใจกระเช้าเป็นอะไรนะ <coughs> เก่าๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ไม่มีกิ่ง อ๋อมีกิ่งค่ะมีกิ่งองค์นี้มีกิ่งนะคะมีกิ่งมีเสียงกิ่งอยู่ นะคะลายกระเช้าแบบนี้เลย300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อเดิม รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะแบบนี้เลยตามสภาพนะคะ ไม่มียันนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะจอบหลวงพ่อเงินได้มา2 องค์แบบนี้นะ จอบหลวงพ่อเงินได้มา2 องค์นะคะแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เริ่มจากหลวงพ่อเงิน จอบหลวงพ่อเงินองค์ที่1นะเป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้นะคะ เป็นสีแบบเงินเงินแบบนี้นะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ300 บาทนี่นะคะ300 บาท หลวงพ่อเงินรายการที่2นะคะ ไม่มีห่วงแบบนี้เลยนะคะ ตามสภาพนะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะ ผิวขรุขระไม่สวยนะคะ แบบนี้เลยนะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ เหรียญ อันนี้เป็นเหรียญ พระครูสิงห์นะคะ พระครูสิงห์ แบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะ เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือ นะคะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทา แบบนี้นะคะ แบบนี้300 บาทนะคะ เนี่ยนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ ทองเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขแบบนี้นะ300นะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญสี่เหลี่ยมๆนะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะ300นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว พิมพ์หลังเรียบนะคะ หลังเรียบลงรักนะคะ ลงรักเก่าๆ แบบนี้เลยนะคะ ลงรัก เก่าๆนะคะ ตามสภาพเลยนะคะ องค์นี้นะ300 บาทนะคะ300 บาท อันนี้เป็นหลังเรียบนะคะ <coughs> รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ ผิวแบบนี้เลยนะคะ เขียวๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตามซอก นี่ค่ะ องค์ใหญ่อยู่นะคะ องค์ใหญ่นะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระเปิงค่ะ พระเปิม นี่นะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระเปิง300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระสมเด็จรุ่นไหนนะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ ปิดทองแล้วก็ลงรักชาติลงชาติแดงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดทองด้านหน้านะคะ นี่นะ เป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆ300 บาทนะคะ300 บาท <coughs> รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ รับพระปิดตาวัดสะพานสูงแบบนี้เลยนะคะ องค์เล็กๆนะคะ องค์นี้ แบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆขึ้นคราบรานะคะ ราดำ นี่นะคะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นพระรอดค่ะ พระรอด สภาพใช้นะคะพระล่อสภาพใช้แบบนี้นะคะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะเหรียญพระพุทธโสธรเป็นเหรียญสองหน้าแบบนี้นะคะนี่นะ เป็นเหรียญสองหน้าแบบนี้นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะของดีของเด็ดนะ เซตนี้นะคะเซตนี้องค์ละ500 บาทนะคะเซตนี้องค์ละ500 บาทเริ่มจากตะกรุดนะคะตะกรุด ลงรักแท้นะคะมันๆนะคะมันๆแบบนี้เลยแห้งๆนะคะแห้งแล้วนะคะนี่นะ ลงรักแท้นะคะมันๆแบบนี้เลยสวยๆเลยนะคะรักแท้นะ นี่นะคะให้ดูเลยนะคะนี่นะ เห็นชัดเจนเลยนะคะรอยย่นรอยอะไรนะ นี่นะคะ รอยย่นเองธรรมชาติแบบนี้นะคะเห็นไหม เห็นไหมคะ ทั่วทั้งองค์เลยนะคะนี่นะ500 บาทนะคะ500 บาท500 บาทนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพิมพ์ไม่ทราบพิมพ์นะ ติดขี้เบ้านะคะติดขี้เบ้านะ เป็นพระรูปหล่อนะคะองค์นี้ ไม่ทราบปี มีกิ่งค่ะมีกิ่งมีเสียงกิ่งนะ มีเสียงกิ่งค่ะ500 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นพระปิดตามเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ นี่นะเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะเหลือบๆมันๆแบบนี้นะ นี่ค่ะมีขี้เบ้าด้วยนะเห็นไหม500 บาทนะคะพี่ๆค่ะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ <coughs> เป็นกิ่งอุปคุตนะคะไม่มีเสียงกิ่งนะเป็นกิ่งอุปคุตแบบนี้เลยกิ่งเขมรอุปคุตนะคะแบบนี้นะ ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ500 บาทเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นพระปิดตาไม่ทราบพิมพ์ ตามสภาพแบบนี้เลยเก่าๆสภาพใช้นะคะองค์นี้500 บาทนะคะ500 บาท เซตนี้นะคะองค์ละ500 บาทนะคะจะส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะพี่ๆค่ะ อ่ะจบแล้วนะคะสุดท้ายนี้นะน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะขอบคุณมากจริงๆพี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะหรือโทรมาได้เลยนะ สุดท้ายนี้นะคะน้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ